กำล็นกําลังเริ่มไม่ดีว่ะกำลังไม่ใช่กําลังเอ้เอ้เอเอเอนี้เอาแม่ได้แล้วเอาแม่ได้แล้วหูยน้ำละ

ดับดับดับเจสสสเสสเล็กมากไม่ใช่ไม่ใช่เล็กมากนะทีนี้ต้องทำรูปตกแต่งด้วยอ่ะตกแต่ง,ตก,ต,งตกแต่งด้วยตกแต่งก้านเนี้ยตกแต่งก้านอย่างเงี้ยตกแต่งหรอคะใช่ใชนี่สอพร้อมอยังลบไม่พร้อมกันไกจตัดเป็นรูปหัวใจรูปวงกลมรูปอะไรก็ได้เย้ ติดตรงนี้ติดตรงนี้ติดตรงน,รงนี้เอาเลยเริ่ม okay, okay, okay. บบบออ <c oughs> you <laughs> <One more time. laughs>